มันๆ ครับมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ และแชร์ Chanthone นะครับ กดติดตามช่องยูทูบ ช่องเพจ ช่องติ๊กต็อก เด้อพี่น้องนะ Chanthone ในช่วงเรือครับ อ่ะ สิไปได้สบายดี ไฟบ่หุ่งพี่น้อง ไฟข้างเดียว ไฟเสีย ไฟต่ำไม่ติด มาสด้า BT 50 โปร ก็เลยมาหาช่างน้องชาย นี่เพิ่นนี่
เคาะแล้วมันถึง
โอ้ พอกระเทินห่างๆ บ่ได้ปังบ่ได้มานี่พี่น้อง ว่านี่ ดีใจนำ บ่ได้ได้หลายกะเอามาให้ค่าน้ำชากาแฟเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นมักซื้อมาเปลี่ยนตาได้หน่อยนี่เดี๋ยว
คำผู้ใดบ่มานก็เอาใหม่พี่น้องมื้อนี้ อย่าลืม 17 57 97 อัดไปพี่น้อง เอา นี่ช่างเพิ่นว่าทุนของผู้เกี่ยวเองเด้อ คำได้เหลือก็มาให้อาจารย์เนี่ยพี่น้อง <laughs> อาจารย์ก็เสียเต็มๆ เลยสองงวด โอ้ย พอกระเทิน อยากได้เนี่ยก็พอแฮง นี่พี่น้อง ตาข้างนี่มันไม่ติด นี่ ตาข้างนี้ติดพี่น้อง ไฟหน้าข้างนี้ติด ใส่ช่างกำลังเบิ่ง เอาพี่น้อง ฮ้านอยู่ดงอีโซ เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตร นี่ ช่างใหญ่ มีหยังมาอุดมาหนุนมันได้
เออ เฒ่าแล้วก็จะว่าใหญ่นี่ อายุแก่ก็จะเอิ้นช่าง
ประสบการณ์บ่เว้า เฮ็ดได้ทุกแนว
รถดีๆ เข้ามาแล้วออกไปบ่ได้ ประสบการณ์ เออ
โอ้ย
เฮ็ดให้มันเพเลยนะ
เอ้า รถดีๆ เข้ามานี่จะออกบ่ได้
โอ้ย เอ้า ซ่อมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือจั่งใด เฮาก็บ่ฮู้ ก็มาเรื่องอาหารนี่พอสิฮู้ แต่เรื่องนี้บ่จักนำเด้อ
พอแล้วละ มาเด้อ
ไปนะ บ่ได้เคยไปนะ รถอันนี้ค่ะ
พวกฟอร์ดบักด้านะ
ตอนมันเพนะก็มาหาเจ้าหั่น
ที่มีหมู่นำกันแล้วอย่าเฮ็ด ซื้อของมาสุกไปบ้านนี่แหละ
ไปนั่นแหละ
ปรุงไว้หน่อย
บ่ฮู้ทั้งสองบาทนี่
เอาแล้วว่ามันเว้าแล้วเด้ มันมาสร้างเฮ็ดเพ
สร้างเข้ามาเฮ็ดเพที่ว่าบ่ได้แล้วตัดไปเลย
ตอนแรกยังงงไม่ได้บุงทั้งสอง
นอนพี่
นอนพี่
แฮงงมมืดแล้วบัดนี้ใช้แต่ไฟสูงอย่างเดียว
เออ เพราะว่า
แหย่ตาเขาแล้ว
ต่อใส่ดอกพิษ สิใส่ดอกพิษออกไหม สิใส่ดอกได้แล้วบอกให้สิออกนี่ ไปเสี่ยวออก
แน่อัน
ใจกลางเมืองสะหวันนะเขตพี่น้อง วันพระวันศีลเด้อพี่น้องเอ้ย วันพระใหญ่ครับผม อยู่วันศีลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์พี่น้องครับ วันอาทิตย์ วันครอบครัว แต่คนก็ยังยาวๆ ลำซิ่งอยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่นี่ นี่คือขายดอกไม้ธูปเทียน วันศีลใหญ่ วันพระวันศีลใหญ่พี่น้องครับ ฝรั่งก็ย่างเซย ย่างอย่างเดียวครับผม ฝรั่งนี่ <laughs> เดินอย่างเดียวครับ ลงเฮือลงแพ แก่ของพัดเฮือนไกลห่าง จงแก่งป่ายาง คนความทางบ้านสาลาคำ เทวันเจ้าเอ๋ย บ่เลยบ่น่าใจดำ ปล่อยฝนตกน้ำนำ ปล่อยให้น้ำท่วมหาดทรายฟอง ขอบคุณทุกท่านทุกคน มันๆ ปังๆ ครับผม ผู้ใดหมานก็ดีใจนำ ผู้ใดบ่หมานก็เอาใหม่พี่น้อง มื้อนี้ รอรับ รอชมนี่ สู้ไปครับผม ทุกท่านทุกคน อยู่ตำบลหนใดก็สู้ สู้ 414182 โอ้ย กดติดตาม ซับสไครบ์และแชร์นะครับ อันนี้จะเป็นแถวเมืองเก่านะ จะเป็นแถวตึกเก่า ตึกตั้งแต่คราวฝรั่ง ประตูนี่สิรู้เลยครับผม ถ้าตึกแบบตั้งแต่คราวฝรั่งนี่ ประตูนี่จะรู้เลยว่าบานใหญ่ๆ บานที่ เนี่ย มันสิเป็นบาน โซ่สมัยนั้นก็สุดยอดเลยนะครับ นี่พี่น้องนี่ นี่มันจะประมาณนี้ประตูนี่พี่น้อง ถ้าเป็นประตูนี่จะประมาณนี้ อันนี้โรงหนังเนี่ยพี่น้องนะ โรงหนังเก่า อยู่สะหวันนะเขตนะ มีสองโรงหนัง สามโรงหนังสมัยนี้ สมัยนี้ก็อาจจะมีหนึ่งโรงสองโรง นี่ นั่นน่ะคือโรงหนังลาวเจริญเฮา เนี่ย นี่โรงหนังเก่า ตลาดลาวเจริญโรงหนัง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นกเขา บ่แม่นนกเห่า <laughs> นี่ ตลาดลาวเจริญก็เลย ข้างริมโขงพอดีเด้อพี่น้องเด้อ จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคน กดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ อยู่ตำบลหนใดกาใดเด้อพี่น้องเด้อ จะประมาณนี้นะครับ น้ำโขงก็บกแห้ง บกอะลีอะลอ บกคักๆ คักแน่ เนี่ย ฝั่งนู้นก็มุกดาหาร chanthone ก็ไปอยู่วันพฤหัสพี่น้อง หาเงินนี่ก่อนจะไปใหม่ <laughs> เขามโนรมพระใหญ่ อันนี้ก็กันเขื่อน ถ่ายให้เบิ่งหลายเทื่อแล้ว หลายครั้งแล้วพี่น้องเนาะ เรียบร้อยไปหลายเทื่อแล้วพี่น้องเนาะ เห็นปะ แล้วก็พระใหญ่ น้ำโขงน้ำคลองก็บกแห้งหลายเติบนะครับ ช่วงนี้ นี่ก็ศาลาริมโขง บ่อนเขาเจ้าแข่งเรือแข่งพาย หรือว่าบ่อนช่วงเฮือ น้ำโขงสะหวันนะเขตมุกดาหารนี่จะกว้างเลยพี่น้องเด้อ จะกว้างหลายเติบครับ โอเคครับ เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีแฮงครับผม